ไม่มีอยู่ในคำสอน
ครับ
โดยสั่งการไปยัง
ไปยัง
โดยสั่งการไปยังนายอิทธิพร
<chuckles> ครับ ครับ
นะครับจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันนี้คือพม
อืม อืม ครับ ครับ
ลงพื้นที่ไปเลยไปที่บ้านพักของครอบครัวน้องนี่แหละพร้อมกับคุณกันจอมพลัง
อืม อืม นี่ อืม เป็นไงล่ะ
เพื่อตรวจสอบโดยด่วน
อืม
ว่าการกระทำของน้องวัยแปดขวบเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันมีความเหมาะสมหรือไม่นี่
อืม ใช่ โดยระบุต่อนะครับว่าได้สั่งการให้สำนักพุทธศาสนาประสานงานกับกระทรวงการพัฒนามั่นคงและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ร่วมลงไปตรวจสอบโดยด่วนนะครับเพื่อเนื่องจากมีประชาชนเนี่ยร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องเข้าไปตรวจสอบกับผู้ปกครองด้วยนะครับว่าการป้อนข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผิดให้กับลูกหรือไม่
อืม
เพราะลำพังเนี่ยเด็กที่อายุน้อยๆเนี่ยปกติเนี่ยน่าจะยังไม่มีการนึกคิดหรือไตร่ตรองในเรื่องของระดับนี้นะฮะมากรวมถึงต้องตรวจสอบว่าใครที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ด้วย
นั่นหมายความว่าท่านรัฐมนตรีกำลังจะบอกว่าจะต้องมีคนใส่ข้อมูล
อ่ะมีผู้อยู่เบื้องหลังชักใย
หรือเปล่า
เด็กๆหรือเปล่า
หรือเปล่าหรือเด็กคิดเองแต่ด้วยความที่ภาษีภาษาเด็กเนี่ยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นี่คือความหมายของท่านหรือเปล่า
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นหรืออาจจะมีเบื้องหลังของการหาผลประโยชน์จากน้องไง
อืม อืม
อ่าเพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่ามีการขายคอร์สเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้คอร์สเนี้ย
ท่านรัฐมนตรีพวงเพชรเนี่ยเขาบอกอย่างนี้พี่กุดดี้
ครับ
ส่วนตัวมองว่าการนำเรื่องพระพุทธเจ้ามาอ้างอิงเช่นนี้เนี่ย
ครับ
ซึ่งไม่ตรงกับคำหลักสอนเนี่ยนะหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
อืม
อีกทั้งยังทำให้ประชาชนเนี่ยหลงเชื่อ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจึงสั่งให้สำนักพุทธ
ครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ครับหากมีประเด็นใดที่เข้าข่ายการหลอกลวงประชาชนเนี่ยนะครับจะดำเนินการตามกฎหมายหรือมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ยนะครับเข้าไปเอี่ยวไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะฮะจะมีการดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้นขณะเดียวกันเนี่ยนะครับขอให้ประชาชนได้มีการไว้ใจนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณก่อนรับฟังคำสอนดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้คุณพวงเพชรได้กล่าวไว้
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย <chuckles> เป็นเรื่องสำคัญนะละเอียดอ่อนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ฝากรัฐมนตรีหน่อยได้ไหม
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีพระรูปหนึ่งที่เข้าไปสนทนาธรรมเนี่ย
ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางวัดเจริญราษฎร์เนี่ยนะวัดป่าเจริญราษฎร์เนี่ยได้มีการขับออกจากวัดไปแล้ว
เออ ให้ออกไปแล้วใช่
ฝากท่านหน่อยเชือดพระให้เด็กดูได้ไหม
ครับ อ่า
เออ
<chuckles> ปกติก็เชือดไก่ลิงดูอันนี้เชือดพระ
ไม่ใช่เชือดไก่ให้ลิงดูนะเชือดพระให้เด็กดูเลยนะคือเนี่ยเอาสึกก่อนเลยเนี่ย
อืม
นะคือเป็นพระพี่กุดดี้
ใช่ใช่
เราจะอายุมากหรือจะอายุอายุน้อยเนี่ยเราเห็นพระเราต้องกราบเราต้องไหว้พระ
ถูกต้อง ใช่
แต่นี่พระไปกราบฆราวาสซึ่งอายุยังน้อยอยู่เลย
ถูกต้องแล้วพระจริงๆศีลก็เยอะกว่านะครับมีถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยแล้วอยู่ๆเนี่ยก็ไปกราบเด็กซึ่งมีศีลเพียงแค่ห้าข้อเท่านั้นเองนะฮะก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาอยู่แล้ว
เออ ถูกต้อง อืม อืม นะ ใช่ไหม
ใช่
เออ
อันเนี้ยอืม
คือควรจะต้องตรวจสอบนะแต่
ครับ
หลังจากท่านรัฐมนตรีสั่งสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยไปตรวจสอบปรากฏว่าด้านเพจนิรมิตเทวาจุติ
ครับ นี่
โพสต์แจ้งเลย
อืม
น้องแปดขวบเชื่อมจิตไม่อยู่นะจ๊ะ
ไปไหนล่ะ
ไม่อยู่บ้านที่จังหวัดสุราษฎร์
อ้าว
หากสำนักงานพระพุทธศาสนาจะมาพูดคุยกับเดียนเนี่ยให้ติดต่อมาได้รอชี้แจงอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
นะครับหลังจากนางพวงเพชรเนี่ยนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
อืม
และกระทรวงพมไปตรวจสอบทีเถอะเรื่องของการเชื่อมจิตเนี่ย
อืม
นะครับเนื่องจากมีประชาชนเนี่ยร้องเรียนมาจำนวนมากทั้งนี้ต้องตรวจสอบผู้ปกครองด้วยว่ามันมีการป้อนข้อมูลแบบผิดๆหรือไม่
อืม ครับ นี่
ซึ่ง
อืม ต่อมานะฮะ ก็ผอ.สำนักพุทธนะครับ ก็มีการสั่งการให้มีการประสานงานที่ผู้ว่าที่สุราษฎร์นะครับ ให้ร่วมกับพมจ.แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานร่วมกันด้วยนั่นเองนะฮะ
อืม
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าไปดำเนินการในเรื่องของพระสงฆ์ก่อนที่ไปเกี่ยวข้องถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกที่มีภาพว่าพระสงฆ์ เอ่อ ในโรงแรมที่มีการเชื่อมจิตนะครับ
อืม
ส่วนพระสงฆ์อีกรูปเนี่ยก็คือปรากฏคลิปที่คุณตีเล่าให้ฟังนะฮะว่าไปกราบน้องใช่นะครับ
ที่ไปกราบน้อง อ่ะเชือดพระให้เด็กดูก่อนเลยเชื่อผม
นี่ไง อืม
นะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางเพจนิรมิตเทวาจุติบอกว่าเนื่องจากมีกระแสข่าวว่าสำนักพุทธเนี่ยจะเดินทางมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ อืม ครับ
ขอแจ้งว่า
อืม
ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่
อืม
ก็คือวันนี้แหละถึง
ฮะ
ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ไม่อยู่นะ
ฮะ
อยู่ใกล้กรุงเทพเพราะฉะนั้นหากสำนักพุทธมีความประสงค์จะมาพูดคุยกับดิฉันเนี่ย
อืม
สามารถประสานติดต่อมาได้เพื่อที่จะได้พูดคุยข้อเท็จจริงกันซึ่งตรงนี้เขาบอกมันตรงกับวัตถุประสงค์นะคะ
อืม อืม
ที่ทางเราจะเรียนชี้แจงอยู่แล้วนี่
อ่า แต่เขาอยากจะเจอน้องก็เปล่า
เดี๋ยวนะ ในคอมเมนต์เนี่ยพี่กุดดี้
ครับ
มีเหมือนคนเคยเข้าไปในกลุ่ม
อืม
คุณสิริกันกิเหมยหลิง
น่า หนูริง
หนูหลิงเหรอเออเขาบอกกลุ่มไลน์สอนสมาธิเคยเข้าไปจะเป็นพ่อแม่กับแอดมินสอน
ครับ อืม อืม
นะและบังคับให้ทำสมาธิแบบที่แอดมินสอนเท่านั้นอ้าว
อืม
และสรุปอาจารย์เขาไม่ได้สอนเหรอหรือยังไง
เดี๋ยว และไอ้วิธีที่เขาสอนที่เขาว่านั่นเนี่ยมันคือวิธีอะไรครับ
เดี๋ยวเขายังบอกอีกว่าแม้ถามวิธีสมาธิของอริยเจ้าเช่นหลวงพ่อจรัญก็บอกห้ามปฏิบัติ
อืม อืม
ต้องทำสมาธิแบบที่ทางเราสอน
อืม
วิตาย อืม
แต่พอสิริแย้งจนในวงไลน์เขาป่วน ก็เอาลิงก์ธรรมะมาเปิดให้ฟังสั้นๆ
อืม
อืม อาจารย์ไม่สอนคือ
คืออย่างนี้
อืม
ยังไงจะสอนยังไงสรุปแอดมินสอนหรือน้องสอน งง
<laughs> สอน สอนออนไลน์ไง
นะ
<laughs> สอนเชื่อมจิตออนไลน์ได้ไหม
เชื่อมจิตออนไลน์
เออ เชื่อมจิตออนไลน์
เชื่อมเน็ตก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ เชื่อมจิตเอาไม่รู้แต่ถ้าเชื่อมเน็ตได้เลยติดต่อได้เลยนะเออเพราะฉะนั้นเออโปรดใช้วิจารณญาณคุณผู้ชมนะฮะ
<laughs> ถูกเออ เออ เออ
มีพักไหมฮะ
เขาบอกว่าหวังว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ
มีเบรกไหม
มีไหม
<laughs>
อ่าโปรดิวเซอร์บอกว่ากลัวจะบินจังเลยอ่ะจริงๆพอเราก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำมาสองรอบสามรอบก็เสียวๆอยู่นะก็ไม่เป็นไรก็ยังคงไว้เท่านี้ก่อนก็ได้ก็ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ
นะ อืม อืม เอออาสวัสดีแบงค์แบงค์แบงค์นะครับหวังว่า
นะเฮียตี ก็ถามเฮียตีอยากเชื่อมเปล่าเฮียตีอยากเชื่อมไหม
ถ้าเชื่อมได้ก็อยากลองนะ
อืม
อยากลองสักครั้งจริงๆแต่ถ้าเสียตังค์ก็ไม่เอาถ้าฟรีได้
คุณ เขาบอกมีเป็นโปร สี่พันหนึ่ง สี่พันสอง อะไรด้วยนะ
เก็บตังค์ไว้เที่ยวเถอะอาบน้ำดีกว่าสบายใจกว่าจริง
ใช่ไหม คุณออสการ์บอกว่าอยากอยากอะไรนะเฮียตีเชื่อมไหมหวังว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ เบรกสั่งน้ำค่ะ
<laughs> สวัสดีพี่ระดาติภามนครับตอนนี้มีแค่จักรยานวิจารณญาณยังไม่มา
ครับ อืม
อ่านที่เราเขียนด้วยอุ้ยได้เลยคุณพี่
ครับ อืม
วันที่ยี่สิบเจ็ดลงเสา อะไรเนี่ยสำนักปฏิบัติธรรมที่คลองฉนากนี่เออนะ
อืม
นะฮะแฝงตัวไปหาข่าวสอบถามเรื่องแม่คนปัจจุบันค่ะ
ครับ
ว่าไม่ใช่แม่แท้ๆก็อ้างว่าน้องเป็น อะไรเนี่ยบอกว่าเราจิตไม่ปกติทั้งที่เป็นเรื่องจริง
อืม อืม
อืมสวัสดีพี่มอสซ่า
อืม
นะ
คือยังไงฮะแม่คนปัจจุบัน
คือเขาอาจจะมีคำถามว่าคุณใช่แม่แท้ๆหรือเปล่า
ใช่แม่จริงๆหรือเปล่าอ๋ออ่าอ่า
เออประมาณนั้นใช่ไหมเออแต่เขาก็ไม่ได้ตอบใช่ไหมบอกว่ากลายเป็นว่าคนถามจิตไม่ปกติใช่ไหม
อืม ครับ เขาถามว่าทำไมคุณตีหล่อกว่าตอนเที่ยงอ่ะ
อ่าแน่นอนดูสภาพสิไม่อยากจะลุกเลยถ้าลุกแล้วคุณจะต้องตกใจผมจะบอกให้ฟัง
เออ <laughs>
คือมันไม่ใช่แค่ขาสั้นนะ
ฮะ
แล้วมันไม่ใช่บ็อกเซอร์นะ
ฮะ
คือไอ้ด้วยความที่เราใส่ขาสั้นวันนี้ขาสั้นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วกลัวว่าเสื้อมันพองอ่ะคือพี่บูดดี้อ่ะพี่กูดดี้เข้ามาแบบเต็มกราฟเสื้อ
อืม ฮะ ครับ
ครบกางเกงขายาวแต่หนูมาขาสั้น
ครับ
แล้วก็กลัวเสื้อมันจะพองแม่งต้องเอาเสื้อยัดเข้าไปในกางเกงอ่ะคือถ้ายืนเนี่ยตลกชิบหายเลยแหละบอกให้ฟัง
<laughs> เออ <laughs> เออ
อืมนะ
อ่า
เออตั้งคำถามดูค่ะเออ
เห็นน้องอย่างรู้ อ่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่ที่อะไรสุราษฎร์อืมนะฮะ
สุราษฎร์นะ เออเห็นน้องบอกอย่างรู้ใช่ไหม
อืม
คือ เอาจริงๆนะ
ยังไง